สวัสดียามเที่ยงพี่น้อง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างพง พาเลาะ พาไป นะ วันนี้เราก็เดินทาง เที่ยงพอดีแล้วมั้งพี่น้องเอ้ยเที่ยงพอดี เนาะ วันนี้เราจะพามาต่อยไป เอาสิ่งแรกก่อน เดี๋ยวเราจะพา FC ไป เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ รถคันสีน้ำเงินนะมอไซค์ที่มาต่อยขับไปโรงเรียนนะ เพราะว่าถึงรอบมันเนาะ ต้อง เช็คระยะด้วยบ่ หรือว่าเปลี่ยนแต่น้ำมันบ่
เปลี่ยนน้ำมันซื้อ
เปลี่ยนน้ำมันเฉยๆนะพี่น้องนะ แล้วก็เสร็จแล้วนะ เราก็จะเข้าในเมียง นะไปซื้อ อะไรมาต่อย
อืม ไปหาดูกระโปรง
ไปซื้อกระโปรงทรงไหนกีบรอบมีแล้ว
แล้วทรงเอผ่าหลัง
ทรงเอ
ฮะ
ทรงบี บ่
ผ่าหลัง
ผ่าหลังแหกหลัง
อืม
โอ้ย
ทรงเอ
ฮะ
ฮะ
ทรงเอเยดโด
อะไรนะ
ทรงเอเยดโด
ทรงเอ เฮโต
เยดโด
โอ้จากภาษาพอเลย รถก็อยู่ข้างหลังนะ
ใส่ไหม
ก็ไปซื้อกระโปรงแล้วก็ เราต้องไปอะไรก่อนพ่อ ต้องไปซื้อชุดนักเรียนให้ไอเดียก่อนบ่
อะไร อืม
เอาเรียงลำดับสิ เพราะว่าชุดนักเรียนไอเดียนะได้ปักนะ เราต้องไปซื้อชุดนักเรียนไอเดียก่อนเนาะ ใช่ไหมไอเดีย
ครับ
ซื้อชุดนักเรียนไอเดียก่อนแล้วก็ให้เขาปักให้ แล้วก็เราก็มาไปซื้อกระโปรงพี่มาต่อย
โอ้ย
แล้วก็กลับมารับชุดนักเรียน เนาะโอเคเนาะ เพราะว่าปัก ชื่อนะ เสื้อนักเรียนนี่มันต้องใช้เวลาประมาณสัก1 ชั่วโมงนะพี่น้องนะ แล้วก็ต้องเรียงลำดับก่อนหลังว่าเราจะไปอะไรก่อนนะ วันนี้เราก็จะพาเด็กๆไปช้อปปิ้ง นะแต่ไม่ได้ช้อปปิ้งตามใจนะ ต้อง
ไปเสียเงินนั่นแหละ
ไปช้อปปิ้ง สิ่งจำเป็นเท่านั้นนะ ไปเสียเงินพี่น้องโอ้ ยอดขี้เหล็กหลายแถเก็บในเด้อค่ะเอามือนะเด้อ แล้วก็ไปช้อปปิ้งไอเดียก็ซื้อชุดนักเรียน2 ชุดก็พอนะไอเดียเนาะ เพราะว่ามันก็จะมีชุดอันนั้นอันนี้แล้วก็ครบ5 วันพอดี วันนี้ก็อากาศครึ้มๆร้อนๆพี่น้อง
มาไต่
อบอ้าว
จะได้ใส่ชุด เดือนไหน
อะไรใส่ชุดอะไร
ชุดอะไร
ใส่กระโปรงเดือนไหน
เอา ก็วงก็ใส่ทุกวันเลยเนาะ
เฮ้ยเจ้าก็พูดไปเนาะ
เอาเจ้าก็ไม่ถามให้มัน
เปิดเทอม
จะได้ใส่ชุดกระโปรงที่ซื้อไปซื้อใหม่นี่เดือนไหน
เอาเปิดเทอม
เออเจ้าเริ่มมาใส่ทุกวัน
เอาก็เจ้าถามไม่ถูก
อืม
ถามให้มันถูกด้วยเนี่ย
กระโปรงที่ไปซื้อใหม่นี่จะได้ใส่เดือนไหน
อืมเปิดเทอม
มาต่อยบอกว่าเปิดเทอมเจ้าบอกว่าใส่ทุกวัน
เอากระโปรงน่ะมันใส่ทุกวันที่ไปโรงเรียนอยู่แล้ว นะ
จะได้ใส่เดือนไหนเดือนใส่วันไหน
อืมเปิดเทอมเปิดเทอม
เออ เปิดเทอมแล้วทีนี้มี
ไม่ได้ใส่กระโปรงกี่รอบแล้ว
เออนั่นแหละก็จะถาม ว่าถ้าเราไปซื้อเองนี่ มันจะถูกเขาไหมมันจะถูกต้องไหม อ่า
ถูกไหมมาต่อย ถูก
แต่ว่านะไปซื้อแล้วสีไม่เหมือนเพื่อน เอ
<laughs>
มันก็มีสีเดียว
อนั่นแหละ นี่พ่อ
มันไม่ใช่ว่ามีสีกรมสีดำสี
นั่นแหละ
ไม่มันมี
เออ
แล้วแต่ไม่ มันจะเป็น ถ้ามันเป็นชุดพิธีการ ถ้าเป็นมหาลัยอื่นเขาก็จะมีสีเฉพาะของเขา
อืม
เราก็จะมีสีเฉพาะของเรา
ชุดพิธีการนี่หมายถึงอะไร
สูตร
ชุดสูทนั่นบ่อืมชุดพิธีการนะชุดสูทบ่ เจ้ามีแล้วบ่ ชุดพิธีการนะ
มีแล้ว
อืม ชุดพิธีการก็จะเป็นชุดสูท
ก็ชุดสสไง
อืมถ้าใส่ไปเรียนธรรมดาก็จะเป็นทรงเอแหกหลัง
อือฮึ
แหวกหลังแหกหลัง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ
แล้วไอเดียล่ะ
ไม่ได้ใส่กางเกงอะไร
เกงสีอะไร
สีดำครับ
กางเกงสีดำ
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่สีกรมเหรอ
ครับ
ซ้ำสั้น บอก อืมพอบอกอือได้ไอเดีย
มันมีสีกรมมีสีเทา มีสีดำ
สีสีเทาสีแดง
อืม
สีเทาที่เลย
เฮ้ย
เส้นยอไง
เออ
เอา
เส้นยอใส่สีเทา
ได้
ถ้าไม่เล่นแอนเส้นย่อเนาะ
เนาะ
ว่าพูดถึงกางเกง
<laughs> เถียง
อืม
สีดำนะไอเดียเนาะมปลายจะใส่สีดำ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เสื้อก็เสื้อนักเรียนธรรมดา
ครับ
แล้วปักดาวบ่ปักดาวหรือว่าปักขีดหน่อย
ปักจุด
ปักจุดบ่
ครับ
ไม่ได้ปักขีด
ครับ
ปักจุดม.4ก็หนึ่งจุดบ่
สีแดง
หนึ่งจุดสีแดง
ครับ
ม.5ก็สองจุดสีแดง แต่แม่ไม่ค่อยเห็นมีใครปักหรอกจุดนะ เนาะ ปักอยู่อ่ะ ปักอยู่อ่ะปักอยู่พี่น้องปักก็ปักคราวหน้าเราก็เอาสีไปแต้มเอาถึงม.5เนาะ อืม
เอาปากกาเมจิกมาจุดลงจุดเลยพอเลย
<laughs> ง่ายดีพี่น้องเอ้ยแถวนี้นะเหมือนฝนไม่ตกเลย ทำไมมันแห้งโกนโลนแบบนี้ เมื่อวานบ้านเราก็ฝนตกนะพี่น้องแต่ว่า ตกไม่แรงเนาะ ให้พ่อมาต่อยไปก้านอึ่งนะไม่ไปกลัวได้นู่นไปบ้านอะไรนะ กลัวไปซอดบ้านอะไรนะ
บ้านเก้งนาง
ไม่เจ้าเว้าเมื่อวานนะบ้านอะไร
บ้านเก้งนาง
บ้านแก้งนางบอกเออแม่ก็เลยบอกว่าซอดไปโลดเอาไปหา
เออ
ท่านว่าที่สวเว้ยว่าที่สท ว่าที่นายกให้เขามาส่งแม่บอกนะหลงไปก็ไม่เป็นไร
โอ้กลัวมันไม่หลงไปถึงบ้านเขาแล้วสิ กลัวมันหลงอยู่แถวภูแถวผานะ
<laughs> ย่านอยู่แถวถ้ำนะ
เออกลัวมันหลงหลงไปถึงบ้านเขาน่ะ
<laughs> ใครอยู่
ใครอยู่
กะว่าจะเห็นชาวบ้านแล้วก็เห็นท่านสทประมาณนี้เนาะแถวนั้นเนาะ
อืม
แต่ในป่าเห็นอะไร
อืม
เห็นแต่
ไม่เห็นแต่นางไม้แล้ว
มอดมืดมิด คิดไม่ออกว่าจะไปทางไหนเนาะ
อืม
เพราะกระเบื้องเข็มทิศนั่นแหละ
กลัว กลัวเป็นข่าว
โอ้ยดังเลยได้ <laughs> ค่อยเราจะไปหาเจ้ายังไงเนาะถ้าเจ้าหลงนี่เนาะ ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย แถวนี้มันไม่ตกจริงๆพ่อนี่มันแห้งกุดโลนจริงๆเนาะ บ้านเรายังซุ่มอยู่นะแถวริมทาง
เห็นไหมแม่ พ่อพูดถูกไหม
ป้า
การที่เขาอยากจะลงสท ลงนายกลงเลขา
โอ้ยเราก็เห็น TikTok มาเยอะแยะ
เออเขาต้องมา ยกมือไหว้เราขอคะแนนจากเรา
เขาไหว้ตั้งแต่หมาคุณขึ้นไป
เออนั่นแหละ พ่อก็บอกเลยว่าใครที่ ไม่มาหาพ่อไม่มาไหว้พ่อแค่ครั้งเดียว
<laughs>
เออ
เอาเขามาขอคะแนนเจ้าก็ครั้งเดียวแล้วเขาไม่ได้ขอหลายครั้งได้
เนาะ เออเขามาขอคะแนนครั้งเดียวใครกล้ามาหาใครกล้าไหว้ ก็จะเลือกคนนั้น เอาจริงพ่อพูดจริงไม่ได้บอกเจนาบอก
ไม่แล้วเฮ้ยบอกแกทำไม
อืม บอกเลยถ้าไม่
แล้วแต่ใครแต่มันเนาะพี่น้องเรื่องนี้มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะมันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะเลือกใครถึงแม้เขามาไหว้ฮอดบ้านก็ไม่ชอบก็ไม่เอาคือเก่านะ
เออ
เพราะว่าแล้วแต่เราจะชอบใครเนาะ ว่ากันไปเรื่องการเมืองพี่น้องมันเรื่องของเขาเราไม่ได้อยากเป็นการเมืองกับเขาเนาะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ